ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูพยุหานุศาสน์หรือหลวงพ่อเงิน อดีตเจ้าอาวาสวัดพระปรางเหลือง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ สืบเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติหลวงพ่อเงินจากคนเฒ่าคนแก่ความว่า หลวงพ่อเงินเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2384 บิดาเชื้อสายจีนไหหลำ เป็นชาวบ้านยานไม้ลวก จังหวัดสิงห์บุรี ครอบครัวอพยพตั้งแต่หลวงพ่อเงินยังเป็นเด็ก อยู่ที่บ้านหนองหมู ตำบลเนินมะกอก อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ครอบครัวประกอบอาชีพทำไร่ อายุ 10 ขวบ บิดาได้นำไปฝากตัวที่วัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี ซึ่งสมัยก่อนเป็นสำนักเรียนที่มีชื่อ อายุ 20 ปี อุปสมบทที่วัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีหลวงพ่อแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์ ศึกษาตำรายาแผนโบราณ เรียนสูตรมูลกระจาย วิปัสสนากรรมฐาน จากหลวงพ่อแก้ว และหลวงพ่อขำ วัดเขาแก้ว ต่อมาพี่ชายได้ภรรยาอยู่ที่บ้านท่าน้ำอ้อย ใกล้วัดพระปรางเหลือง จึงนิมนต์หลวงพ่อเงินมาเทศน์มหาชาติ ทำให้คุ้นเคยกับหลวงพ่อศรี เจ้าอาวาสวัดพระปรางเหลืองขณะนั้น หลวงพ่อศรีชักชวนให้มาจำพรรษาที่วัดพระปรางเหลือง เมื่อหลวงพ่อศรีถึงกาลมรณภาพ จึงนิมนต์หลวงพ่อเงินให้เป็นเจ้าวาดองค์ต่อมา หลวงพ่อเงินท่านเรียนรู้และมีความชำนาญทางสมุนไพรยารักษาโรคแผนโบราณจนเป็นที่เลื่องลือ มีคนมารักษามากมาย อีกทั้งโด่งดังในเรื่องการรดน้ำมนต์ ครั้งสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสต้น จากพระนครศรีอยุธยาล่องขึ้นมาทางลำน้ำเจ้าพระยา ออกน้ำปิงจบที่กำแพงเพชร ในขณะนั้นพระองค์นอกจากได้เยี่ยมราษฎรตามพระราชอัธยาศัยแล้ว ยังเสด็จตามวัดหัวเมืองต่างๆ ซึ่งวัดที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ในที่นี้คือ วัดพระปรางเหลือง พระองค์ได้เสด็จมานมัสการเจ้าวาดวัดนี้ถึง2 ครั้ง โดยหลังจากครั้งแรกนั้น ทรงยกหลวงพ่อเงินธัมมโชติแห่งวัดพระปรางเหลือง ให้อยู่ที่พระครูพยุหยานุศาสน์ เจ้าคณะแขวงเมืองพยุหคีรี ตำแหน่งพระอุปัชฌาย์ชั้นพิเศษ สามารถอุปสมบทกลบุตรได้ทั่วพระราชอาณาจักรเห็นแต่ตามสมควร พระราชทานพัดยศแฉกเปลวเพลิง เสมอพระราชาคณะเจ้าคณะแขวงพระอารามหลวง โดยในพระราชนิพนธ์ประพาสต้นรศ.125 ได้กล่าวไว้ว่า วันที่ 11 มาถึงวัดพระปรางเหลืองเที่ยง พระครูลงมาคอยอยู่ที่แพ ขึ้นบกทำกับข้าว แล้วดูเหยียบชา กรมหลวงประจักษ์ให้เหยียบถ่ายรูป พบเจ้าพระยาเทเวศร ซึ่งมารักษาตัวอยู่ที่นี่ ดูเดินคล่องขึ้น ถามพระหมอแรกบอกว่าเป็นอัมพาต แต่เป็นมานานเสียถึง 35 ปี ครั้นเถียงว่าอัมพาตทำไมถึงช้าเพียงนั้น ก็รับว่าอ้ายนั่นว่าที่เป็นใหม่นี่หายแล้ว จะรักษาที่เป็นเก่าต่อไปอีก เดินดูกุฏิและโบสถ์ที่ทำใหม่ ไม่มีสาระอะไร กลับลงมาร้อน อาบน้ำเลยให้พระครูรดน้ำมนต์ อยู่ข้างจะเหว สบายมาก มา1 ชั่วโมงเศษถึงอำเภอพยุหคีรี ซึ่งน้ำพระพุทธมนต์ที่หลวงพ่อได้รดถวายรัชกาลที่ 5 นั้น คือน้ำมนต์จินดามณี ซึ่งเป็นของตำรับวัดพระปรางเหลือง โดยหลังจากนั้น พระเดชพระคุณพระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อเดิม ได้มาอยู่เรียนกรรมฐาน วิชา คชสาร และการทำน้ำมนต์จินดามณีจากหลวงพ่อนี่เอง เนื่องด้วยหลวงพ่อเป็นพระอนุสาวนาจารย์ของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลือง อาพาธเป็นไข้และมรณภาพเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ รศ. 126 หรือปีพุทธศักราช 2450 เวลา 2 ทุ่มเศษ สิริอายุ 66 ปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่